สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เปิดโลกชุมชนดำเนินรายการโดยดิฉันแอมแอมค่ะ
ชุมชน ดิฉันเบลเบลค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอ เรื่องใกล้ตัวที่ท่านผู้ชมไม่เคยรู้ มาให้ท่านผู้ชมได้รู้กันค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะนำเสนอเรื่อง television ค่ะ
ฮะ ทีวีเหรอ
ใช่ค่ะ ซึ่ง tele นะคะเป็นภาษากรีกซึ่งแปลว่าระยะไกลค่ะ ส่วน vision นะคะเป็นภาษาลาตินค่ะ ซึ่งแปลว่าการมองเห็น และแอมแอมรู้ไหมคะ ว่าในทีวีบ้านเรานั้นเป็นระบบอนาล็อก และจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ในระบบดิจิตอล
ไม่รู้
และแอมแอมรู้จักทีวีในระบบดิจิตอลไหมคะ
ไม่รู้
ค่ะแล้วท่านผู้ชมล่ะคะ รู้ไหมคะว่าทีวีในระบบดิจิตอลนั้นเป็นอย่างไร ถ้าไม่รู้เราไปชมกันเลยค่ะ
คุณป้าคะ คุณป้ารู้จักทีวีดิจิตอลไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ คุณป้าไม่เคยดูเลยค่ะ ไม่รู้จักค่ะ
ขอโทษนะคะ รู้จักทีวีดิจิตอลไหมคะ
ครับ ไม่รู้จักครับ
พี่คะ ขอโทษนะคะ
ครับ
พี่รู้จักทีวีดิจิตอลไหมคะ
ไม่รู้จักครับ
แต่ว่ามันเหมือนแบบเราควรจะรู้อย่างเงี้ย
ขอโทษนะคะ พี่รู้จักทีวีดิจิตอลไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
เฮ้ย
โอ๊ยอะไรเนี่ย
ไหนอะทีวีดิจิตอลอะไรอะไปถามใครก็ไม่เห็นมีใครรู้จักเลย
มีทำไมมันจะไม่มีล่ะ ไม่ได้มั่วพูดจริงๆ ไม่ได้มั่ว มีจริงๆ งั้นเราไปถามผู้รู้กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภพรแก้วสลุด แล้วก็นี่คือพี่พรศักดิ์สุคงคารัตนกุลนะคะ วันนี้หนูจะมาขอสัมภาษณ์พี่ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าพี่อยากเห็นทิศทางของทีวีดิจิตอลให้มันเป็นอย่างไรคะ
ก่อนไปสู่คำถามนี้นี่ก็ต้องมาอธิบายกันก่อนว่าทีวีดิจิตอลคืออะไรนะครับ ก็คือคิดว่าตอนนี้สังคมส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็อาจจะยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำไปว่าทีวีดิจิตอลคืออะไร ก็คืออธิบายคร่าวๆก็คือว่าทีวีปัจจุบันที่เราดูอยู่เนี่ยผ่านพวกทีวีปัจจุบันเนี่ยจะเป็นระบบอนาล็อก เป็นคนละระบบกับทีวีดิจิตอลนะครับ ซึ่งทีวีแบบนี้คือถ้าเราตั้งเสาหรือว่าตั้งเสาเนี่ยเราก็จะดูชัด แต่ว่าถ้าเป็นพวกเสาหนวดกุ้งเนี่ยก็จะเห็นว่ามันไม่ชัด แต่ว่าถ้าเป็นทีวีดิจิตอลเนี่ยระบบความคมชัดเนี่ยจะสูงมาก ก็คือตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีบ้านเราเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนระบบจากอนาล็อกเป็นดิจิตอล แล้วทีนี้เนี่ยการเกิดขึ้นของทีวีดิจิตอลเนี่ยมันจะต้องมีการเตรียมการ ซึ่งจะมีหน่วยงานหนึ่งชื่อว่าคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์หรือว่ากสทชเนี่ยเป็นเป็นหน่วยงานที่จะกำกับดูแลหรือว่าดูแลในเรื่องการเปลี่ยนผ่านจากระบบอนาล็อกไปสู่ดิจิตอล
แล้วทิศทางของทีวีดิจิตอลที่พี่อยากจะให้เป็นนะคะ
ถ้าทิศทางเนี่ยคือเราในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะคือเราไม่ใช่ เราไม่ใช่เป็นคนที่สังกัดหน่วยงานอะไรของราชการ แต่ว่าในฐานะประชาชนคนหนึ่งเนี่ยเราอยากจะเห็นทีวีดิจิตอลที่ ต้องปูพื้นฐานตรงนี้ก่อนว่า แต่ก่อนเนี่ยในระบบอนาล็อกเนี่ยคลื่นความถี่ที่ใช้เนี่ยมันจะมีอยู่จำกัด แล้วก็คนที่ได้สิทธิ์ในการใช้เนี่ยก็จะมีที่เราคุ้นเคยเนี่ยก็จะมีอย่างช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าช่อง ช่องสิบเอ็ด กับไทย พี บี เอส อะไรเงี้ยนะครับมีมีไม่กี่ช่อง แต่ว่าถ้าเป็นระบบดิจิตอลเนี่ย ดิจิตอลทีวีเนี่ย คลื่นความถี่มันจะมีอยู่เยอะมาก แล้วก็ในส่วนภาคประชาชนของเราเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้ใช้คลื่นนี้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าถามเรื่องความหวังเนี่ยพี่คิดว่าความหวังของเราก็คือว่าทำยังไงภาคประชาชนหรือประชาสังคมเนี่ยจะมีโอกาสได้ใช้คลื่นตรงนี้เพื่อพัฒนาชุมชนของตัวเองครับ
ค่ะแล้วพี่มีการเตรียมการอย่างไรบ้างในการเปลี่ยนแปลงทีวีให้ไปสู่ในระบบดิจิตอลอะคะ
คือในส่วนความเปลี่ยนแปลงในส่วนของการเตรียมการของเราเนี่ยถ้าพูดในฐานะบุคคลเนี่ยก็คือว่าเราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกับระบบตรงนี้ อย่างน้อยๆก็เข้าใจว่าไอ้ระบบตรงนี้มันคืออะไร คือ อันนี้ก็คือในฐานะผู้ใช้ก็คงไม่มีอะไรมาก แต่ว่าถ้าในฐานะของถ้าเราเป็นเป็นกลุ่ม เป็นสังกัด เป็นองค์กรชาวบ้าน เป็นองค์กรประชาสังคมเนี่ยเราอาจจะต้องรู้มากขึ้นอีกนิดนึงว่าทีวีดิจิตอลทีวีเนี่ยคลื่นความถี่เป็นของประชาชน แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ตรงนี้ได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็คือว่าเราก็อาจจะต้องเรียนรู้ที่จะใช้มัน อย่างเช่นว่า เราจะทำยังไงเราถึงเมื่อได้คลื่นความถี่มาแล้วเนี่ยทำยังไงเราถึงจะสามารถใช้มันในเพื่อเป็นประโยชน์กับเราได้ อย่างเช่นว่าเราจะใช้ใช้กล้องยังไง เราจะบริหารจัดการเรื่องสถานีที่เราได้มายังไง เพื่อทำให้เราสามารถบริหารจัดการสถานีทีวีของภาคประชาชนได้ครับ
ค่ะแล้วพี่คิดว่าทีวีดิจิตอลนี้จะมีข้อดีหรือข้อเสียหรือไม่อย่างไรคะ
ถ้าข้อเสียมันก็ คือจริงๆนักวิชาการก็อาจจะมองว่าข้อดีมันมีเยอะอย่างเช่นเรื่องความคมชัดอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าช่องมันมีมากขึ้นแล้วเราสามารถที่จะเปิดดูได้มากขึ้น แต่ว่าถ้าถามถึงข้อเสียเนี่ยพี่คิดว่าข้อเสียก็คือว่าเวลาข้อมูลเนี่ยมันมีขึ้นมาแบบอย่างมากมายมโหฬารเนี่ยในในคลื่นความถี่ที่ที่เข้ามาสู่บ้านเราเนี่ยมันคงเป็นเรื่องว่าเราจะกลั่นกรองสิ่งที่เป็นพิษ หรือว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ยังไง เพราะว่ามันก็คงเป็นเรื่องของ คุณภาพของผู้บริโภคเองด้วยว่าเขาจะสามารถที่จะกลั่นกรองเนื้อหาตรงนั้นได้แค่ไหน ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าโฆษณาอะไรมันก็คงจะเข้ามาเต็มไปหมด แล้วก็กระตุ้นความอยากของเรามากขึ้นในฐานะผู้บริโภค แต่ว่าถ้าเราเอาตรงนี้มาใช้เพื่อประโยชน์ของสาธารณะ เราก็อาจจะนำมาพัฒนาชุมชนของเราเองก็ได้ อย่างเช่นว่า เราอาจจะมีสถานีทีวีที่สามารถให้ความรู้กับชุมชนที่มันสอดคล้องกับความต้องการของเราอะไรเงี้ย
ค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังผู้รู้เกี่ยวกับทีวีดิจิตอลไปแล้วนะคะ คุณแอมแอมมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับทีวีดิจิตอลบ้างคะ
ก็ไม่แปลกใจเลยนะคะที่ดิฉันไม่รู้จักทีวีดิจิตอลเพราะว่าในบ้านเราในสมัยนี้ยังเป็นระบบอนาล็อกอยู่ค่ะ และทีวีดิจิตอลกำลังจะเข้ามาในอีกไม่ช้า เนื่องจากตอนนี้กำลังติดเรื่องการประมูลอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทีวีดิจิตอลเข้ามาก็จะกลายเป็นระบบทีวี
ค่ะ
เอช ดี และที่สำคัญยังเป็นฟรีทีวีอีกด้วย
ใช่ค่ะ ฟรีทีวีนี้นะคะ ก็จะดูได้เหมือนช่อง สาม ห้า เจ็ด เก้า และไทย พี บี เอส เหมือนปกติค่ะ แต่แค่เปลี่ยนการส่งสัญญาณเป็นระบบดิจิตอลแค่นั้นค่ะ
เราก็จะได้ดูทีวีที่ชัดขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ และในวันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้ว ในโอกาสหน้าพวกเราจะนำเรื่องใกล้ตัวที่คุณไม่รู้มาให้คุณได้รู้กันค่ะ
สำหรับในวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ